สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับณภัทร พัฒนานิตอีกครั้ง วันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ก็เป็นการพบเฉพาะกิจอีกแล้ว เพราะว่ามีคำถามเข้ามานะคะ ตอนนี้อาจจะไม่ค่อยได้เจอหน้าค่าตาณภัทรเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางต่างๆที่ติดต่อหรือติดตามกันได้นะคะ แต่ก็ยังมีคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาต่างๆที่ไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนและการใช้เครื่องมือการลงทุนใน TFEX ให้กับนักลงทุนทุกท่านได้อยู่นะคะ แล้วก็ถ้ามีท่านใดสงสัยหรืออยากได้ข้อมูลใดๆนะคะที่เอ่ออยากจะให้ช่วยหาคำตอบให้นะคะ ก็สามารถแจ้งผู้แนะนำการลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองได้ เพราะว่าณภัทรก็สังกัดอยู่ที่บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองนะคะ อย่างที่ทุกท่านติดตามอยู่ณขณะนี้เนี่ย เราก็ปล่อยคอนเทนต์นี้มาทางช่องทางที่ให้ลูกค้าของบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เสียเวลาจากที่แวบๆเห็นครั้งแรกในหน้าจอคงจะเห็นกันแล้วว่าเป็นเรื่องของตารางการคิดคำนวณค่าธรรมเนียมใน TFEX กันนะคะ วันนี้จะมาเฉพาะเจาะจงสำหรับคำถามที่มีเข้ามาในช่วงนี้ก็เรื่องของการคำนวณค่าธรรมเนียมที่ เอ๊ะ มันแพงไปหรือเปล่า หรือว่าแต่ละตัวเนี่ย เมื่อเทียบกันแล้วกับเงินที่ใช้ลงทุนเนี่ย ทำไมดูมันเป็นสัดส่วนที่เยอะจัง วันนี้เราจะมาตอบในคำถามข้อนี้กันนะคะ รวมไปถึงการคำนวณเรื่องของค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับ เอ่อ เซ็ต ห้าสิบ Index Option นะคะ ว่าเปิดสถานะปิดสถานะในกระดาน หรือว่าปล่อยให้สัญญาหมดอายุนั้น มีความเหมือนหรือแตกต่าง หรือมีการคำนวณอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็เก็บค่าธรรมเนียมเท่าไหร่นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกัน จากตารางที่ทุกท่านเห็นอยู่ในหน้าจอนะขณะนี้ก็จะพบว่าเป็นตารางที่รวบรวมนะคะ หลายๆสินค้าอ้างอิงไว้ในหน้าจอด้วย แล้วก็จะแบ่งเป็น part ที่เป็นค่าธรรมเนียมลูกค้ารายย่อยนะคะ หรือว่า Retail Investor นะคะ หรือว่านักลงทุน Local Retail Investor ที่เป็นนักลงทุนรายย่อยในประเทศธรรมดาเนี่ยนะคะ ที่เป็นอย่างเราๆกันธรรมดาเนี่ย เมื่อส่งคำสั่งผ่านผู้แนะนำการลงทุนหรือเจ้าหน้าที่การตลาดแล้วเนี่ย คิดค่าธรรมเนียมเป็นเท่าไหร่ อันนี้จะเป็นอัตราต่อวันนะคะ ว่าในวันนั้นมีการซื้อขายถึงถึงกรอบไหนอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็จะคิดตั้งแต่สัญญาแรก จำจำนวน ตามราคาเรทที่เขามีต่อสัญญาตรงนั้นบอกไว้เลย มันจะไม่เหมือนรูปแบบการคิดภาษีนะคะ เพราะว่าภาษีจะเป็นขั้นบันไดถูกไหมคะ แต่ว่าอันนี้มีรูปแบบการเปลี่ยนแปลงมานานแล้วล่ะ หลายปีละที่สมมุติว่าเราเทรด ยี่สิบ สัญญานะคะ ยี่สิบ สัญญาเราก็จะเป็นตกขั้นที่หนึ่ง เราก็จะคิดทุกสัญญา ยี่สิบ สัญญานั้นเนี่ยที่สัญญาละ แปดสิบห้าจุดหก สำหรับ เซ็ต ห้าสิบ Index Futures แต่ถ้าเกิดเราเทรดมากขึ้นจนกลายเป็นสมมุติ สามสิบ สัญญาอย่างเงี้ยส่งคำสั่งผ่านผู้แนะนำการลงทุนนะคะ เราก็จะไปตกขั้นที่สอง ซึ่งก็จะคิดตั้งแต่สัญญาแรกเลยที่ หกสิบห้าจุดหก ไม่ต้องมานั่งแบบว่าเออ ยี่สิบห้า สัญญาแรกเป็นเท่าไหร่ ตั้งแต่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบ เป็นเท่าไหร่ไม่ต้องนะคะ คำตอบคือไม่ต้องนะคะ ก็มานั่งคิดเลยว่าถ้าเราเทรดไปถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยก็จะลดราคาตั้งแต่สัญญาแรกเลย แล้วก็แยกช่องทางการส่งด้วยว่าส่งคำสั่งผ่านผู้แนะนำการลงทุน ส่งคำสั่งด้วยตนเองผ่านเอ่อออนไลน์หรือว่าอินเทอร์เน็ต เครือข่ายที่ทุกท่านมีหรือว่าใช้ผ่านโปรแกรมที่ทุกท่านใช้อยู่นะคะ ก็จะมีการแยกตารางกันอยู่ในแต่ละประเภท เรามาลงรายละเอียดขึ้นไปอีกนิดนึงจากตารางเมื่อสักครู่ อันนี้ก็ขยายมาให้ดูสำหรับ Set ห้าสิบ Index Futures แล้วก็ Set ห้าสิบ Index Option นะคะ ก็จะมีอัตราขั้นต่างๆเนี่ยใกล้เคียงกันเหมือนกันนะคะ แต่ว่าราคาอาจจะลดหลั่นกันสักเล็กน้อย ไม่ว่าจะเป็นการคีย์คำสั่งผ่าน dealer หรือว่า ไอ ซี หรือผู้แนะนำการลงทุนหรือ Marketing รวมไปถึงถ้าคีย์เองผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือว่าผ่านช่องทางโปรแกรมแอปพลิเคชันด้วยตนเองนะคะ ก็จะมีค่าธรรมเนียมที่ถูกกว่า แต่อย่างที่เคยเรียนหรือว่าทำคลิปที่มีเฉพาะไว้อยู่แล้วนะคะ ที่อธิบายไว้ว่าถ้าสมมติวันหนึ่งท่านเทรด สามสิบ สัญญา แต่เผอิญว่า ยี่สิบ สัญญา ท่านส่งผ่าน dealer และอีก สิบ สัญญาท่านส่งออนไลน์ เพราะฉะนั้นจะตกขั้นแรกทั้งสองกรณีเลย เพราะฉะนั้นมันต้องแยกช่องทางการส่งด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการคิดเนี่ยถ้าเราเทรดเยอะเทรดมาก มันจะคิดค่าธรรมเนียมตามช่องทางที่ส่งด้วย อันนี้ก็แจ้งไว้เพื่อให้ทราบเป็นข้อมูลนะคะ เรามาดูคำตอบเรื่องการเปรียบเทียบว่าทำไมค่าธรรมเนียมดูเหมือนจะแพงจังเมื่อเทียบจากเงินที่เราใช้ลงทุน อันนี้ขอยกตัวอย่างเปรียบเทียบกับสิ่งที่นักลงทุนโดยทั่วไปหรือว่าโดยส่วนใหญ่จะคุ้นเคยนั่นคือการลงทุนในหลักทรัพย์หรือการลงทุนในหุ้นนะคะ สิ่งที่เราจะเห็นอันนี้นภัสขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นสาม product นะคะ นั่นก็คือ Gold Online Future Set ห้าสิบ Index Future แล้วก็ Set ห้าสิบ Index Option ยกตัวอย่างเป็นประเภท Call Option ซึ่งเรียกว่าเป็นสิทธิ์ซื้อนะคะ เป็นการยกตัวอย่างนะคะ ไม่ได้ว่า มีการชี้นำหรือว่าใดๆนะคะ แต่ว่ามันอาจจะทำให้นักลงทุนเข้าใจง่ายมากขึ้นนะคะ สมมุติว่าราคาเป็นตัวอย่างสมมุติว่าตัว Gold Online เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ อาจจะอาจจะสูงมากไปสักหน่อยหนึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ราคาทองก็ค่อนข้างลงมาแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเป็นตัวอย่างสมมุติแล้วกัน เอ่อ ราคา Gold Online Futures อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ Margin ณ เดือนกันยาที่เราเอ่อข้อมูลเป็นเราบันทึกเทปตอนเดือนตุลานะคะ แต่ว่าข้อมูลหลักประกันมันเป็นของกลางเดือนกันยาที่ผ่านมา อยู่ที่ หนึ่ง สัญญาเท่ากับ สามหมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบ บาทค่ะ Notional value หรือว่ามูลค่าของสัญญาเนี่ยสำหรับ Gold Online Future เอา สามร้อย ไปคูณหน่วยตรงนี้นะคะ เปรียบเสมือนอ้างอิงราคาทองในตลาดต่างประเทศ อันนี้ก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ คูณด้วย สามร้อย ก็เท่ากับ ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน อันนี้เนาะ เสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูคอมมิชชั่นต่อสัญญา ถ้าเราจำตารางที่มันเยอะๆก่อนหน้าได้ก็จะอยู่ที่สัญญาละ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดหนึ่ง ดูแบบนี้เหมือนแพงใช่ไหมคะ ความรู้สึกของนักลงทุนที่รู้สึกว่ามันแพง เพราะว่าเราเทียบจากเงินที่เราใช้ลงทุนค่ะ แล้วก็ในส่วน Safety Index Futures เนี่ย สมมุติอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ดัชนีอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ หลักประกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะคะ มูลค่าอยู่ที่สัญญาละ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน ส่วน Safety Index Option เนี่ยสมมุติว่าราคาใช้สิทธิ์อยู่ที่ แปดร้อย แต่เราจ่ายพรีเมียมเป็นการเหมือนซื้อ ซื้อ ซื้อสิทธิ์ ซื้อว่าเราจะสามารถเลือกใช้ call option ได้ในอนาคตนภัสขอใช้ทับศัพท์ว่าเป็น call option นะคะ แต่การซื้อสิทธิ์ที่จ่ายเงินเสียเปล่าเนี่ยเขาเรียกว่า premium ตรงนี้มันคือจ่ายแล้วจบ ขาดทุนสูงสุดแค่ premium ถ้าเราเป็นฝั่ง long option หรือเป็นผู้ซื้อสิทธิ์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเงินที่เราจะใช้จริงๆก็คือค่าตัวพรีเมียมตรงนี้เอาไปคูณ สองร้อย ก็คือ ยี่สิบ คูณด้วย สองร้อย เท่ากับ สี่พัน แต่มูลค่าที่แท้จริงของตัวที่จะคำนวณกำไรขาดทุนนั้นมันจะอยู่ที่ตัวมูลค่าของ ของตัวสินค้าเองด้วยเทียบกับราคาใช้สิทธิ์ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเทียบจากราคาใช้สิทธิ์แล้วมัน notional value จะอยู่ที่ประมาณแสนกว่าบาท เพราะฉะนั้นค่าธรรมเนียมจะอยู่ประมาณ แปดสิบ กว่าบาท ทั้ง futures แล้วก็ option ของ เซ็ต ห้าสิบ อยู่ใกล้เคียงกันนะคะ ที่ให้เปรียบเทียบและพูดละไว้แบบนี้ที่ดูเหมือนว่านักลงทุนจะมองว่าค่าธรรมเนียมตัวนี้มันสูงเนี่ย ก็มาดูกันที่เรื่องของสต็อกหรือว่าหุ้นหรือว่าตัวหลักทรัพย์ที่เราซื้อขายกันนภัสเปรียบเทียบเพื่อให้มีการวางหลักประกันด้วย อย่างเช่นนักลงทุนบางคนอาจจะซื้อขายหรือว่าเคยซื้อขายอยู่ใน Credit Balance Account นะคะ Credit Balance Account ก็คือการซื้อขายที่มีวงเงิน แล้วก็มีการใช้เงินสดของตัวเองบางส่วน แล้วก็มีการกู้หรือว่าใช้วงเงินของทางบริษัทหลักทรัพย์ที่ให้บริการอยู่ด้วยบางส่วน หลักๆแล้วจะมีอัตราส่วนของวงเงินอยู่ที่ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ความหมายก็คือเราอาจจะต้องใช้เงินของเราวางเป็นหลักประกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยแต่ละโบรกเกอร์ให้ให้ rate อัตราเท่าไหร่ในการที่กำหนดต้องวางหลักประกันเมื่อเทียบกับมูลค่าของหุ้นนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเรามองแบบนี้ว่า ตัวสินค้าอ้างอิงต่างๆ ถ้าสมมุติมันเป็นหุ้นตัวหนึ่งในตลาดหลักทรัพย์ ทั้ง Go Online ทั้ง เซ็ต ห้าสิบ Future ทั้ง Option ตัวนี้นะคะ เราก็จะพบว่าถ้าวางเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ แล้วก็มูลค่าของหุ้นตัวนั้นเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบแบบเราไม่มองเป็น Go Online เราไปมองว่าเป็นชื่อหุ้นสักตัวหนึ่งชื่อว่า Go Online เนี่ย แล้วก็ใช้กลไกการซื้อขายแบบ Credit Balance Account เนี่ย ผลลัพธ์ออกมาหลักในตัวคิดค่าธรรมเนียมซื้อขายคอมมิชชั่นเนี่ย สมมุติ ศูนย์จุดสองห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การส่งคำสั่งผ่าน dealer หรือว่าผู้แนะนำการลงทุนนะนะคะ ท่านก็ต้องจ่ายออกมาค่อนข้างสูงในมูลค่าที่เท่ากัน เห็นไหมคะ อันนึงจะจ่ายร้อยกว่าบาทสำหรับ Go Online อันนี้จ่ายเป็นพันเลย หรือถ้าบางคนบอกว่า โอ้ยจริงๆ ฉันจ่ายไม่ถึง เพราะฉันคีย์คำสั่งด้วยตนเองอาจจะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยค่ะ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ท่านก็ถ้าลองคิดง่ายๆไปหารสองดูก็ได้นะ จริงๆมันไม่ใช่ มัน มันมากกว่าหารสองนิดนึง มันก็ยังมากกว่าร้อยกว่าบาทอยู่ดี หรือถ้าเป็นตัวนี้ ศูนย์จุดสองห้าเจ็ด มันก็ สี่ร้อย กว่าบาท สี่ร้อย กว่าบาททั้งคู่ในขณะที่มูลค่าที่เท่ากันในการซื้อขายฟิวเจอร์สและออปชั่นจ่ายแค่ แปดสิบ กว่าบาทต่อสัญญา ท่านอย่ามองที่เงินลงทุน เพราะว่าเงินลงทุนเนี่ยมันเป็นข้อดีของเครื่องมือการลงทุน ในเรื่องของการใช้การวางหลักประกัน แต่ผลลัพธ์เนี่ยเราไม่ได้คิดจากกำไรขาดทุนจากเงินลงทุนนี่คะ กำไรขาดทุนเวลาเราคำนวณเนี่ยมันมาจากมันมาจาก notional value ถูกไหมคะ มันมาจากสิ่งที่เราซื้อกับสิ่งที่เราขาย ถ้าเราขายได้แพงกว่าราคาที่เราซื้อ เราจะกำไร คูณต่างๆ คำนวณต่างๆ แล้วเป็นหลักการคิดคำนวณตามมูลค่าปกติ เรามีของกี่ชิ้น ราคาณเท่าไหร่ เราไม่ได้คำนวณจากหลักประกันที่เรามีถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของคอมมิชชั่นเนี่ย เราจะมองแต่เพียงว่า โอ๊ย ฉันจ่ายเงินวางหลักประกันแค่หลักหมื่น ทำไมฉันเสียค่าธรรมเนียมต้องเป็นหลักร้อยหรือหลักหลายสิบหรือเกือบร้อยแบบนี้แพงจัง แต่ถ้าไปเทียบกับหุ้นแล้วเนี่ย ท่านก็กำไรขาดทุนบนมูลค่าของหุ้นไม่ใช่เหรอคะ ท่านก็ไม่ได้มาคิดมองมุมของค่าธรรมเนียมบน บน margin ที่ถูกวางกำหนดให้วาง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้แฟร์ในตรงจุดนี้ด้วย อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ขยายความอีกนิดนึงนะคะ ก็ในเรื่องของเอ่อการ เงินลงทุนที่ใช้ของการ long option นะพัดวันนี้ขอในเรื่องเจาะในเรื่องของการ long option แล้วกันว่าเราจ่ายพรีเมียมเนี่ยต้องจำไว้เลยว่าพรีเมียมไม่เหมือนหลักประกันนะคะพรีเมียมในฝั่งของการ long option ไม่ว่าจะ long call หรือ long put เนี่ย มันคือจ่ายแล้วจบมันเหมือนเราไปจ่ายเงินเพื่อซื้อสิทธิ์นี้แต่การที่เราจะใช้สิทธิ์หรือไม่ในอนาคตเป็นการตัดสินใจในอนาคตค่ะเพราะฉะนั้นในส่วนของ สี่พัน จากตัวอย่างนี้มันคือการจ่ายเสียเปล่าในวันแรกที่เราทำสัญญาในวันที่อนาคตมาถึงเนี่ยถ้าเราไม่ได้ประโยชน์บนสิทธิ์นั้นเราก็จะไม่ใช้สิทธิ์เพราะฉะนั้นเราจะขาดทุนสูงสุดแค่ สี่พัน นั่นคือเงินลงทุนของเราแต่ถ้าเกิดว่าเราได้ประโยชน์บนสิทธิ์ที่เราถืออยู่เนี่ยเราก็จะค่อยมาคำนวณกำไรขาดทุนจากราคาใช้สิทธิ์เทียบกับราคาสินค้าณวันที่สัญญาหมดอายุตรงนั้นไปนะคะหรือว่าที่เขาเรียกว่าเป็นประกาศของ Final Settlement Price ในวันที่สัญญาหมดอายุนะคะเพราะฉะนั้นในตรงจุดนี้เนี่ยแตกต่างกันในเรื่องของเงินเริ่มต้นลงทุนนิดนึงอยากจะใช้จากจะขยายความตรงนี้นะคะว่าสำหรับ Margin นั้นเนี่ยเวลาท่านใช้ตัว Futures แล้วเนี่ยท่านจะได้เงินคืนกลับมาเมื่อปิดสถานะสัญญาตามสัดส่วนที่ยังเหลืออยู่จากการหักกำไรขาดทุนต่างๆอะไรนะคะแต่ว่าในส่วนของเอ่อ Option ที่ท่านจ่ายพรีเมียมไปกรณี Long Option เนี่ยท่านจ่ายแล้วจบเพราะฉะนั้นท่านไม่ได้เงินในส่วนไหนคืนกลับมาเลยเพราะฉะนั้นกลไกตรงนี้ในช่วงหลายๆวันที่ผ่านมาณภัทรยังเจอคำถามนี้อยู่ว่าเอ๊ะถ้าปิดสถานะ Future เอ่อต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มไหมเงิน Margin จะได้คืนไหมหรือไม่ได้คืนเลยคือยังมีความสับสนในเรื่อง future กับ option อยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยมาทบทวนให้กับทุกท่านทราบอีกครั้ง ขออีกสักสไลด์หนึ่งก่อนที่จะจบการมา ไขข้อข้องใจกันรวดเร็วแบบนี้นะคะก็ในเรื่องของเอ่อ option จากตัวอย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ในหน้าจอ ยกตัวอย่างเป็น เอส ห้าสิบ แซด ยี่สิบ ซี แปดร้อย นะคะก็ ซี แปดร้อย ตรงนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็น at the money นะราคาสินค้าอ้างอิงที่เข้าใกล้ แปดร้อย แบบนี้เพราะฉะนั้นณราคาใช้สิทธิ์แปดร้อย เป็นราคาใช้สิทธิ์ที่ใกล้เคียงที่สุดนะคะเอ่อเพราะฉะนั้นณตรงนี้เนี่ยถ้าดูราคาคร่าวๆถ้าเราปัดเศษไปสมมุติเราจ่ายพรีเมียมไปที่ ยี่สิบ นะคะจ่ายวันนี้เลยทั้งๆที่สัญญาจะหมดอายุในอีก แปดสิบสี่ วันข้างหน้าจ่ายไป ยี่สิบ วันนี้ ยี่สิบ ในที่นี้ก็คือคูณด้วย สองร้อย เท่ากับ สี่พัน บาทนะคะเมื่อจ่ายไปแล้วเนี่ยเมื่อวันที่สัญญาหมดอายุขึ้นมาแล้วมี Final Settlement Price ออกมาเนี่ยปรากฏว่าสินค้าอ้างอิงเมื่อคำนวณเป็น Final Settlement Price ของ Option ของ Series Z หรือว่า December สองพันยี่สิบ แล้วนะคะ ก็จะออกมาที่ แปดร้อยสิบห้า อันนี้สมมุตินะคะนภัสไม่ได้นั่ง time machine ไปเห็นอนาคตแล้วมาบอกนะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องสมมุติว่าสมมุติว่ามันจบที่ แปดร้อยสิบห้า ในขณะที่ราคาใช้สิทธิ์ก็คือสิทธิ์ซื้อที่ราคา แปดร้อย แต่ราคาที่จบในอีก แปดสิบสี่ วันข้างหน้า สมมุติเรานั่งไปแล้วมันอยู่วันที่ แปดสิบสี่ แล้วเนี่ย มันจบที่ราคา แปดร้อยสิบห้า ก็แสดงว่าเรามีสิทธิ์ซื้อที่ถูกกว่าราคาตลาดอยู่ สิบห้า นั่นความหมายคือเขาเรียกว่ามันเป็น in the money ค่ะ เพราะว่า call option ที่ราคาใช้สิทธิ์ แปดร้อย มันถูกกว่าราคาที่จบที่ แปดร้อยสิบห้า แสดงว่าเราได้สิทธิ์ซื้อที่ถูกกว่าราคาตลาด เพราะเรา long call option หรือเราซื้อสิทธิ์นี้เอาไว้ โดยจ่ายไว้ตั้งแต่จ่ายค่าสิทธิ์นี้ไว้ ยี่สิบ นะคะ หลายคนก็ยังสับสนว่า เอ๊ะ เราควรจะใช้สิทธิ์หรือไม่ใช้สิทธิ์ หรือเราควรจะต้องปิดสถานะในกระดานหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าวันนั้น พรีเมียมอาจจะสูงกว่า ยี่สิบ ไหม หรืออาจจะต่ำกว่า ยี่สิบ หรืออาจจะสูงกว่า สิบห้า หรืออะไรนั้นเราไม่รู้อนาคตนะคะ แต่ความเป็นจริงท่านก็ต้องคำนวณด้วยว่าถ้าปิดในกระดานมันก็คือการซื้อขายถูกไหมคะ เมื่อมีการซื้อขายเนี่ยมันจะมีค่าธรรมเนียมหรือค่าคอมมิชชั่นโดยปกติอยู่แล้ว ซึ่งก็ตาม rate ตามการคำนวณที่อยู่ในตารางก่อนหน้าที่เคยแสดงให้ดู แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ปิดสถานะในกระดาน ไม่มีการส่งคำสั่งเพื่อจะ offset หรือปิดสถานะทำตรงข้ามไปนะคะ เคยซื้อก็ขาย ถ้าเคยขายก็ซื้ออย่างเงี้ย ในกรณีแบบนี้เนี่ย มันก็จะมีในเรื่องของค่าธรรมเนียมการ exercise นะคะ ก็คือการคิดค่าธรรมเนียมของ option เนี่ยจะคิดเฉพาะคนที่ long option ไม่ว่าจะเป็น long call หรือ long put นะคะ ตัวอย่างนี้คือ long call เป็นการคำนวณค่าธรรมเนียม exercise เนี่ย หรือการใช้สิทธิ์เนี่ยอยู่ที่สัญญาละ สิบ บาท ยังไม่รวม เอ่อ วี เอ ที เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้คือตามมาตรฐานปกติก็คืออยู่ที่สัญญาละ สิบ บาท ในกรณีที่ปล่อยให้สัญญาหมดอายุ เพราะมันต้องมีค่าธรรมเนียมในการ exercise หรือการใช้สิทธิ์อยู่ แต่ถ้า remark ดีๆ คือเขาจะเรียกเก็บเฉพาะคนที่ in the money คำว่า in the money ในที่นี้ก็คือคนที่ long option แล้วได้ประโยชน์หรือได้กำไรนั่นเอง คำว่ากำไรนภัสบอกไปแล้วนะคะ ว่าเราจะดูที่ราคาใช้สิทธิ์ที่เราเปิดสถานะกับราคาของ final settlement price ที่จบ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองในรูปแบบนี้ถ้าทุกท่านตามทันนะคะ ทุกท่านจะเข้าใจว่าเราได้กำไรบนสิทธิ์ที่เราได้ซื้อถูกกว่าราคาตลาดอยู่ สิบห้า ถ้าเราใช้สิทธิ์เราจะได้กำไรมา สิบห้า แต่ถ้าเราจำได้ย้อนหลังไป ในวันที่สัญญาหมดอายุเนี่ยมันจบกันละอยู่ที่ แปดร้อยสิบห้า เราได้ประโยชน์อยู่ สิบห้า จุด แต่ในความเป็นจริงเมื่อย้อนกลับไป แปดสิบสี่ วัน แปดสิบสี่ วันก่อนหน้าของวันที่สัญญาหมดอายุ ก็คือวันนี้ที่นภัสอธิบายอยู่เนี่ยนะคะ ก็จะพบว่าเราจ่ายพรีเมียมเพื่อได้สิทธิ์นี้มาอยู่ ยี่สิบ เพราะฉะนั้นในความเป็นจริงเน็ตกำไรขาดทุนแล้วยังขาดทุนนะคะ แต่เป็นการขาดทุนที่น้อยลง มันจึงทำให้รู้สึกหลายๆคนอาจจะบอก โอ้โห นี่ฉัน ฉันกำไรเหรอ in the money ในที่นี้ ฉันกำไรก็จริง แต่ว่าฉันยังขาดทุนบนพรีเมียมอยู่ เพราะว่าโดยทฤษฎีแล้วตัว option เนี่ย มันไม่ได้เอาคำนวณเรื่องของพรีเมียมมา มาคำนวณนะคะ เราดูที่ราคาใช้สิทธิ์กับตัวที่เอ่อ final settlement price เพื่อหักลบว่าคุณ in the money ไหม ถ้า in the money มันจะเป็น auto exercise คือใช้สิทธิ์อัตโนมัติ และการใช้สิทธิ์อัตโนมัตินั้น มันก็ยังมีค่าธรรมเนียมการใช้สิทธิ์อยู่นะคะ ซึ่งก็คืออยู่ที่สัญญาละ สิบ บาท นี่คือความหมายที่อยากจะมาอธิบายแล้วก็ชี้แจงนักลงทุนบางท่านที่ที่เทรด option อยู่ สำหรับบางคนบอกว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นไม่ ไม่ exercise แล้วอยากจะปิด เพราะว่าเทรดไปแล้วก็ยังขาดทุนแล้วยังมันยังไม่เห็นกำไรเลยยังขาดทุนอยู่อีกหน่อยถึงแม้จะขาดทุนน้อยลงแต่ยังขาดทุนและยังต้องมาจ่ายค่าธรรมเนียมอีก แต่ถ้าท่านไปปิดสถานะในในวันก่อนที่สัญญาจะหมดอายุก่อนที่ Final Settlement Price จะประกาศ ก่อนวันที่สัญญาหมดอายุใดๆก็ตามเนี่ยท่านก็ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมของคอมมิชชั่นค่าธรรมเนียมการซื้อขายแบบปกติ เพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าแพงกว่านะคะ ถ้ามองกันแบบนี้ ฟังแบบนี้แล้วนักลงทุนหลายๆท่านอาจจะเข้าใจมากขึ้น แต่ว่าผู้แนะนำการลงทุนอาจจะไม่ happy เพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเออเราก็อยากจะให้ปิดสถานะในกระดานถูกไหมคะ แต่การปิดสถานะในในกระดานเนี่ยหลายคนก็ถามนภัสว่าเอ๊ะควรจะรอไปถึงสัญญาหมดอายุไหมหรือควรจะปิดก่อนที่สัญญาจะหมดอายุคำตอบก็คือ ถ้าท่านไม่แน่ใจว่าอนาคตในวันที่ราคาสุดท้ายจะออกที่เป็น Final Settlement Price นั้น มันจะทำให้ท่าน cover กำไรจนจนปิดค่าใช้จ่ายในเรื่องของพรีเมียมได้เนี่ย วันที่ท่านถือสถานะไปเรื่อยๆ มันก็เหมือนการเก็งกำไรบนพรีเมียมธรรมดา ไม่ต้องสนใจก็ได้ คือพูดง่ายๆว่า Option เนี่ย มันไม่ได้เป็นการมองแค่การเทรดเรื่องราคาใช้สิทธิ์กับราคาสินค้าอ้างอิงในอนาคต แต่มันเป็นการมองว่าไอ้สิทธิ์เนี้ยมันควรจะราคาเท่าไหร่ ถ้ายกตัวอย่างให้เห็นในชีวิตจริงมากขึ้น เอาขออนุญาตแบบไม่ตรงทฤษฎีมาก แต่ขอให้ภาพมันเข้าใจง่ายนะคะ อย่างเช่น เราต้องการจะซื้อขายคอนโด แต่เรายังไม่ได้รับมอบหรือโอนคอนโด แต่เรากำลังซื้อขายใบจองกันอยู่ สมมุติว่าคอนโด สิบ ล้าน เรามีใบจองสัก หนึ่งแสน สมมุติอย่างเงี้ยค่ะ คอนโด สิบ ล้าน ใบจอง หนึ่งแสน แต่ว่าคอนโดยังไม่ได้โอนยังไม่ได้เลย แต่ว่ามันเป็นคอนโดที่ทุกคนแบบอยากได้กันมากแบบเนี้ย มีความต้องการสูงมาก แล้วเผื่อเราไปได้ใบจองราคา หนึ่งแสน แล้วปรากฏว่าในตลาดเนี่ยคนก็ขอซื้อใบจองกันที่แสนสอง คำถามคือยังไม่รู้เลยว่าไอ้ไอ้คอนโดห้องชุดเนี่ยเอ่อสิบล้านเนี่ยในอนาคตจะเป็นยังไง จะเกิดวิกฤต จะเกิดอะไรไหมเรายังไม่รู้สมมุติอย่างเงี้ยนะคะ แต่วันนี้ณตอนนี้ในขณะที่ มันยังไม่เกิดการส่งมอบรับมอบคอนโดกันเนี่ย ราคาใบจองที่เราได้มา หนึ่งแสนเนี่ยที่เราซื้อมาแล้วซื้อสิทธิ์มาแล้วนะคะ ซื้อสิทธิ์ที่จะซื้อคอนโด สิบ ล้านไว้แล้วเนี่ย ปรากฏมันขึ้นไปแสนสองมีคนมาขอซื้อสิทธิ์ตรงนี้จากเรา บอกว่าเฮ้ยฉันขอฉันอยากได้มากเลยอย่างเงี้ยคำถามคือท่านอยากขายไหมล่ะคะ เราก็ยังไม่รู้ถูกไหมถึงแม้ว่าโอเค เราอาจจะบอกว่าเอ้ยถ้าเราลงทุนในวันนั้นมันอาจจะได้กำไรมากกว่านี้ มันอาจจะกลายเป็น สิบสอง ล้าน สิบห้า ล้าน หรือ ยี่สิบ ล้านในอนาคตเราก็ไม่รู้ แต่ณวันนี้เนี่ยในวันที่ใบจองยังมีมูลค่าอยู่เนี่ยสิทธิ์ของเรายังมีมูลค่าเพราะฉะนั้นยังไม่ถึงการ exercise หรือการใช้สิทธิ์ได้เนี่ยมันจาก หนึ่งแสนขึ้นไปเป็นแสนสองขึ้นไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วท่านโอเค ท่าน happy ไหม เพราะฉะนั้นคำตอบมันตอบด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วนะคะว่าเราจะใช้สิทธิ์ในในรอจนวันสัญญาหมดอายุไหมให้มัน in the money แล้วเราก็ต้องมาลุ้นว่ามัน cover สิ่งที่เราจ่ายที่เป็นพรีเมียมจากค่าตัวของมันในวันแรกหรือเปล่า หรือเราจะเทรดบนพรีเมียมหรือเทรดบนใบจองไปเลย อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ความชอบของนักลงทุนได้เลยนะคะ แต่ว่าสิทธิ์ต่างๆ ตรงนี้มันก็เหมือนกับเป็นการเทรดซ้อนกันกับฟิวเจอร์อีกชั้นหนึ่งนภัสไม่อยากพูดให้งงไปมากกว่านี้ เพราะว่าจริงๆ แล้วเครื่องมือทางการเงินมันมีเยอะมากๆ แล้วอาจจะมีแบบ Future บน Option Option บน Future อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรากำลังพูดแค่ Futures ก็ Futures แล้วก็ Option ก็คือ Option แต่ Option เนี่ยมันไม่ได้เป็นการเทรดตรงๆบนตัวสินค้าอ้างอิง แต่มันเป็นการเทรดบนใบจองของตัวสินค้าอ้างอิงอีกทีหนึ่ง ถ้าจะอธิบายก็คงจะเป็นลักษณะนั้นมากกว่า เพราะฉะนั้นวันนี้หลายๆท่านคงจะทำให้เข้าใจมากขึ้น ไม่คิดเลยว่าจะใช้เวลาอธิบายนานขนาดนี้นะคะ ตั้งใจจะแค่ประมาณสักสิบนาทีไม่น่าเกิน แต่นี่ก็จะเกือบยี่สิบนาทีแล้ว ก็ขออนุญาตพูดเยอะไปนิดนึง แต่หวังว่าจะทำให้นักลงทุนหลายๆท่านเนี่ยเข้าใจแล้วก็กระจ่างมากขึ้นในการคำนวณค่าธรรมเนียมซื้อขายนะคะ แล้วก็การจ่ายค่าธรรมเนียมเมื่อปล่อยให้สัญญาหมดอายุกรณีที่เป็น option แล้วก็จ่ายเฉพาะคนที่ long option ไม่ว่า long call หรือ long put แล้ว in the money ใน TFEX นะคะสำหรับคนที่ short ไม่ว่าจะเป็น short เอ่อแล้วเอ่อเราเราไม่เรียกว่า short option เป็น in the money นะคะ เพราะว่าเราจะเรียก in at out ก็ต่อเมื่อคนซื้อสิทธิ์นั้นได้ประโยชน์หรือไม่ เพราะฉะนั้นคนที่ short option ไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุนคุณก็ไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียม ถ้าท่านจะถือจนหมดอายุไปนะคะ เพราะถือว่าเอ่อมันมันเสียสิทธิ์ไปแล้วอะท่านได้รับพรีเมียมหรือได้รับกำไรอย่างจำกัดมาแล้ว เพราะฉะนั้นในฝั่งของการ exercise หรือการใช้สิทธิ์เมื่อสัญญาหมดอายุเนี่ยค่าธรรมเนียมจะเรียกเก็บเฉพาะคนที่ long call หรือ long put ที่ in the money เท่านั้น เป็นการตอบโจทย์ทุกๆท่านนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้ากับนภัสพัฒนานิตค่ะ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ แล้วก็อากาศเริ่มจะเย็นหน่อยๆแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ